สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเจ้า gidorah นะครับ ค่าย Legend Creation ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง มาให้ชมกันครับ ชิ้นนี้เป็นงานของทางค่ายจีนนะครับ ก็เป็นงานก๊อปตัว เอส เอช Monster Art King Gidorah นะฮะ เป็น Special Version ด้านซ้ายเนี่ยคือสีของตัว Special Color นะฮะ ก็จะมีความออกเป็นสีทองแบบเหลืองอร่ามมากกว่านะครับ ด้านขวาเนี่ยคือตัวสีธรรมดานะฮะ ซึ่งเวอร์ชั่นที่พี่จีนแกก๊อปมาเนี่ยก็จะมีแต่สี Special Color อย่างเดียวนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบดีไซน์ของเจ้า gidorah หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยเป็นพิเศษเลยนะ มันเป็นเหมือนกับมังกรจีนที่แบบว่าสวยอะเท่ เรียกว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลของก็อดซิลล่าเลย หรือว่าจะเรียกเป็นกระสอบทรายดี ตัวกล่องก็จะแถมตัว Action Base มาให้ด้วยนะครับ Godzilla วี เอส gidorah นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ บันได สองพันสิบห้า Made in China นะฮะ แต่ตัว Action Base ของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะง่อยๆ หลวมอะไม่สามารถจัดท่าบินได้นะฮะคือของของคนอื่นนะผมไม่แน่ใจนะ แต่ของผมเนี่ยมันตั้งไม่ได้เลยอะคือถ้าตั้งไปเนี่ยล้มหัวทิ่มแน่นอนนะฮะ นี่ก็จะเป็น part เอฟเฟกต์ไฟนะครับ ให้มาทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ซึ่งก็เป็นการเคารพต้นฉบับนะครับ ที่เป็นภาพโปสเตอร์ในหนังของมันนะฮะ ที่เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ก็จะมีไฟ สาม สีด้วยกัน เวอร์ชั่นปกติเนี่ย Gravity Beam มันจะเป็นสีเหลืองนะฮะ ตัวพิเศษก็จะเป็นไฟ สาม สีนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีแถม Action Base นะครับ ไว้เซตไฟ แล้วก็มีแถมตัวยานมาด้วย นี่คือตัวไว้ setting ตัว เอฟเฟกต์ไฟนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่ามันเซตยากค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีจุดไว้ให้เสียบในปากนะเราแค่ยัดเข้าไปในปากเอง หนักใช้ได้นะ ตัวงานก็ค่อนข้างใช้ได้นะฮะ รายละเอียดเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว คือดูเป็นงานจีนที่แบบคุ้มคุ้มค่านะ วัสดุเนื้อวัสดุเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะฮะไม่ใช่วัสดุแบบยางแบบบางๆกี้ๆปีกเนี่ยเงาวับนะฮะ นี่คือรายละเอียดใกล้ๆนะครับ อย่างกับทุเรียนนะ เอาเฮ้ย <laughs> ปีกหลุด ไอตัวนี้ข้อเสียอีกอย่างของมันก็คือปีกเนี่ยมันจะชอบหลุดนะฮะ แล้วตัวปีกเนี่ยวัสดุมันจะเป็นแบบพลาสติกนะฮะ มันไม่ใช่แบบกึ่งยางนะ มันเป็นพลาสติกเลยแหละ แข็งๆโป๊กๆอ่ะคือตัวนี้เนี่ยด้านหลังมันจะไม่มีตัวส่วนที่มันไว้หุ้มปีกเหมือนของแท้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งไว้สังเกตนะครับสำหรับงานก๊อปกับงานแท้เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ปีกเนี่ยแหละ แล้วก็อีกส่วนก็คือหางหางของตัวก๊อปเนี่ยมันจะตันนะฮะ ไม่ได้เป็นร่องผ่าขึ้นไปสุดเหมือนของแท้ แล้วความยาวก็จะสั้นกว่าด้วย ในส่วนของหางเนี่ยก็สามารถขยับได้ตามนี้เลยนะครับ เป็นบอลจอย ขยับได้โอเคนะ ไม่ไม่หลวมไม่อะไรหางก็หมุนได้แบบนี้เลย ปีกก็ขยับได้ประมาณนี้นะฮะ ปากก็อ้าได้ ไม่ได้มีอาการหลวมหรืออะไรนะฮะ ค่อนข้างโอเค ลิ้นก็สามารถเอาอะไรเขี่ยๆให้มันขยับได้ด้วยนะ แล้วผมใช้นิ้วเนี่ยไม่ถนัดเท่าไหร่ <laughs> เอาเป็นว่ามันขยับได้แล้วกัน อันนี้ก็เป็นตำหนินิดหน่อยนะครับ จากโรงงานก็คือมีสีทองติดลิ้นอยู่ แต่ผมก็ไม่ให้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ มันก็เป็นธรรมดาของงานจีนต้องมีแบบตำหนิมั่งนะ เดี๋ยวมันจะดีเกินนะฮะ ข้อต่อคอก็ค่อนข้างโอเคนะ ขยับแบบผมจับมาเนี่ยไม่ยังไม่เคยหลุดแบบหัวหลุดออกมานะ มันก็สามารถหมุนจัดท่าจัดทางได้ค่อนข้างโอเคนะครับ
Okay.
ส่วนตัวเนี่ยขยับได้นิดหน่อยนะ ขยับเหมือนไม่ขยับอะ <laughs> ขาก็ขยับได้ประมาณนี้ ส่วนสูงก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว มีความสูงและความกว้างเนี่ยประมาณ สามสิบสองเซนติเมตรนะฮะ แต่คิดว่านี่ใหญ่แล้ว ถ้าเทียบกับเวอร์ชัน Warner Brothers เนี่ยคนละเรื่องเลยนะ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยผมได้มาจาก Shopee นะครับ ในราคา สามพัน กว่าบาท ซึ่งก่อนหน้านี้ประมาณปี สอง ปีเนี่ยผมเห็นเขา pre-order กันประมาณ สองพันเจ็ดร้อย นะ แต่ผมไม่ได้ซื้อมา ซึ่งขนาดเป็นตัวของก๊อปเองเนี่ยใน Shopee เองยังค่อนข้างที่จะหายากนะครับ หลายๆร้านที่ผมสั่งไปเนี่ย ตอนแรกก็บอกมีของนะ สักพักหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าของหมดนะครับ ก็ค่อนข้างหายากเลยทีเดียว ซึ่งไม่ต้องพูดนะครับว่าของแท้เนี่ย <laughs> ราคาค่อนข้างแรงมากนะฮะ แล้วก็หาคนปล่อยค่อนข้างยากด้วย นี้ก็เป็นอีกหนึ่งในทางเลือกนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบตัว gidorah นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าไม่ผิดหวังนะฮะ ถ้ามองจากด้านหน้านะ ด้านหลังมันไม่ค่อยโอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ